ต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะแจกเนี่ยใช้งบประมาณกว่า 560,000 ล้าน ก็มีผู้ที่คัดค้านเนี่ยมากมายครับแล้วก็ณขณะนี้เนี่ย เรียกว่าทางปปช.เนี่ยเขามีทีม Watchdog ก็คือทีมแบบ จับตาเลยนะครับว่าโครงการนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าณขณะนี้เองทางพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดของการใช้งบประมาณว่าจะใช้งบประมาณส่วนไหนนะครับจะเป็น งบประมาณที่จะไปยืมจากรัฐวิสาหกิจหรือจะเป็นงบประมาณที่มาจากการตัดงบประมาณจากส่วนใดอย่างนี้นะตอนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่แน่นอนครับว่าปฏิกิริยาของนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็พูดเรื่องนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอครับว่าเป็นนโยบายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอย่างมาก ซึ่งแน่นอนครับว่ากลับไปดูเนี่ยน่าจะมีคนไปร้องศาลให้ยุติโครงการนี้เอ๊ะ แล้วพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย เราสามารถไปยกเลิกโครงการหรือไปร้องศาลได้ไหม ถ้าใครจำได้เนี่ยผู้ว่าชัชชาติเคยนำเสนอมาตั้งแต่สมัย รัฐบาลนายกปูนะครับนั่นก็คือโครงการ2ล้านล้านซึ่งจะสร้างเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานทางประเทศซึ่งอันนั้นนะเป็นงบเงินกู้เนี่ยแหละแต่เป็นงบแบบผูกพันนะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาที่เราวางงบประมาณเนี่ยงบมันจะไม่ได้ต่อเนื่องเนาะซึ่งปี 2020 ณ ขณะนั้นนะถ้าทำตามที่คุณชัชชาติบอกตอนนั้นคุณชัชชาติเป็นรัฐมนตรีคมนาคมถ้าทำตามนั้นบอกเนี่ยปี 2020 ก็คือมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วซึ่งเราอ่ะจะสามารถนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูง มาแล้วกว่า2ปีนี้ปี 2000 เท่าไหร่23ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ 2-3 ปีแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไร ว่ากันใหม่เริ่มกันใหม่เนาะแต่นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะซ้ำเดิมไหมหลายคนแบบเอ้ย มันมีด้วยเหรอแล้วเขาบอกว่ายังไงมันเป็นวลีว่า ทำถนนลูกรังให้หมดก่อนอ่ะเดี๋ยววันนี้มีให้ไปย้อนอดีตดูไปดูครับ
ผมจะไม่พูดสักคำเดียว นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย รางคู่เนี่ยจำเป็นมาก ไม่ต้องเสียเวลาไปสับหลีกเหมือนระบบ รถรางสมัยก่อน ไฮเวย์เหมือนกัน Asian Highway ESCAP เขาศึกษามาเป็น 20-30 ปีก็ยังทำไม่ได้ เพราะมีปัญหาติดขัดภายใน ถนนลูกรังให้หมดจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะไปคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูง ความเร็วสูงเนี่ยผม ความส่วนตัวนะ มันยังไม่จำเป็นสำหรับประเทศไทยเลย นะ และเงินกู้2 ล้านล้านนะ คนชาติชาติตายไปเกิดใหม่มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้เงินไม่หมดเลย
อ่ะก็ตามนี้เนาะซึ่ง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มานะในส่วนของ ดิจิทัล วอลเล็ต แต่เราเนี่ยคิดว่าพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ว่าจะแจกคนอายุเท่าไหร่ให้หมดทุกคนก็ควรจะทำตามเดิมไม่ควรผิดสัญญาเพราะว่าเป้าหมายของที่พรรคเพื่อไทยบอกนั่นก็คือระบบโครงสร้างนี้จะเป็นสมบัติของคนทั้งชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรเลือกปฏิบัติครับว่าตกลงจะเลือกคนจนคนรวยถ้านโยบายไหนเป้าหมายเป็นยังไงวัตถุประสงค์เป็นยังไงก็ทำสิ่งนั้นถ้าต้องการเอาเงินไปช่วยกลุ่มเปราะบางก็ไปเพิ่มเงินให้กับบัตรคนจนหรือไปทำโครงการที่ช่วยเหลือคนเปราะบางไม่ใช่จะเอาโครงการที่จะเน้นเรื่องของการทำให้คนทั้งชาติเนี่ยมีโครงสร้างระบบการเงินเหมือนที่หาเสียงไว้แล้ววันดีคืนดีก็พลิกแพลงนะครับเอามาช่วยเหลือคนจนแทนมันมั่วไปหมดนะครับไม่งั้นนะคุณกลับไปทำเหมือนที่พรรคพลังประชารัฐหาเสียงไว้ไปเพิ่มเงินคนจนคนแก่ไป